สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะ ทุกคนวันนี้หนิงพามาดูดอกบลูเบอร์รี่จ้า นี่ขอบอก ดกมากนะคะ ปีนี้ ดูกันจ้า อู้พี่น้องเบิ่งป่านี่จ้า ดกมากนะคะ นี่จ้า ป๊าด ดอกบลูเบอร์รี่ปีนี้แหม เบิ่งจ้า ป๊าด โพดโพ เบิ่งจ้ะพี่น้อง โพดโพความดกอีหลีจ้ะ พุ้นจ้ะ แม่นเบิดเด้อจ้ะเด้อ นี่ นี่จ้ะ มันอยู่ใต้ใบนะคะ มันอยู่ใต้ใบ นี่จ้ะ นิ้งกะอยากให้เบิ่งแบบอันนี้เนาะจ้ะเนาะ นิ้งกะบ่ได้เปิดให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นิ้งกะบ่อยากลุยหลายปานใดคือกันจ้ะพี่น้อง เพราะว่าย้านเพิ่นหักจ้ะ นี่ แต่ก็อดบ่ได้ โพดโพอีหลีพี่น้อง เบิ่งจ้ะ นี่ นี่ ถ้าเปิดขึ้นก็จะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ โอ้ โพดโพ โพดโพ โพดโพแฮง เบิ่งจ้ะ โอ้ ว้าย พี่น้อง พุ้นจ้ะ ยาวไปยาวไปใช่หมดเลยนะคะ นู่น อู้ ดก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  ดกแฮง ดกอีหลีพี่น้อง ดกมากๆนะคะ นี่จ้ะ แม่นเบิด นี่ เบิดบ้านเบิดเมืองเพิ่นละจ้ะนี่ นี่จ้ะ แม่นเบิดเลย ป๊าด ดกคัก ป๊าด พี่น้องเบิ่งจ้ะ ดอกบลูเบอร์รี่ปีนี้ ดกมากนะคะ นี่ขอบอก ดกจริงๆนะคะ นี่ โอ้ย ตาสะออนคัก เงินเงินเงินนะคะ นี่จ้ะ โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง หนิงพาเบิ่ง นี่ นี่นี่นี่จ้ะ นี่ ดอกบลูเบอร์รี่นะคะ น่ารัก น่ารัก เขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่จ้ะ นี่ มันก็แล้วแต่สถานที่เขาเกิดนะคะ บางทีก็จะออกขาวๆนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวนิ้งพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ ขอบอกว่า เอ้ย แต่ละต้น นี่กิ่งหักแน่ๆ ปีนี้ขอบอก นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ นิ้งกะ มันอยู่ใต้ใบเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ มันอยู่ใต้ใบ นิ้งกะ อันนั้นให้เบิ่งนี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ แต่ละต้นเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย ต้นน้อยๆ ก็พอต้นน้อยๆ พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งต้นนี้พี่น้อง ปีนี้ขอบอกว่าบลูเบอร์รี่ กิ่งหักแน่นอนนะคะ นี่จ้ะ ผู้ใดมาเก็บผลไม้ปีนี้หมานอยู่เด้อ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งจ้ะเบิ่ง มันอยู่ใต้ใบเด้อพี่น้อง ขนาดอยู่ใต้ใบเด้อนี่ ยังเห็นขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวหนิงพาเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ เบิ่งซาๆจ้ะพี่น้อง กล้องสั่น เบิ่ง โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งความดก ดกอีหลี นี่จ้ะ อู้ นี่เนาะ นี่ หนิงเปิดให้เบิ่งจ้ะพี่น้องนี่ เพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ใบจ้ะ นี่ โอ้ย ดอกบลูเบอร์รี่นะคะ ดอกบลูเบอร์รี่นะคะ นี่จ้ะ ฟินแลนด์ก็จะมีบลูเบอร์รี่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ บลูเบอร์รี่ป่าก็จะไม่เหมือนบลูเบอร์รี่ต้นนะคะ รสชาติก็แตกต่างกันนะคะ บลูเบอร์รี่ต้นออกจะหวานๆ เลี่ยนๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่บลูเบอร์รี่ป่าเขาจะหวานอมเปรี้ยวนะคะ นี่จ้ะ ดกมาก ก็ไก่ล้านตัว นี่นะคะ นี่ ต้นอันนี้จ้ะ นี่ ซึ่งฟินแลนด์เขาก็จะนิยมกินบลูเบอร์รี่ป่านะคะ นี่จ้ะ เพราะว่าบลูเบอร์รี่ป่านี่ก็คือจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็คือจะเป็นผลไม้ที่มีผลประโยชน์มากนะคะ นี่จะต่อร่างกายนะคะ ขอบอกว่ามันเป็นผลไม้ที่มีผลประโยชน์แล้วมันก็เห็นผลด้วยนะคะ ก็คืออยู่ฟินแลนด์นี่นะคะ ถ้ากินผลไม้กินพวกบลูเบอร์รี่เป็นประจำนะคะ หนิงขอบอกเลยว่า หน้าใสนะคะ นี่จ้ะ อู้ เบิ่งต้นนี่พี่น้อง กินกินกินนะคะ มันเป็นผลไม้ที่เรากินเล่นได้ตลอดเวลานะคะ เรากินเข้าไป ขอบอกว่า หน้าใสพุงยุบนะคะ ระบบขับถ่ายดีมากนะคะ นี่ หน้าร้อนมานะคะ นี่ ขอบอกว่าดกนะคะ ดก ดกจริงๆ ดกมากนะคะ นี่ อู้ พี่น้องพูน เป็นป่าจ้า พูน อู้ ขอบอกว่า เป็นป่าไปเลยนะคะ นู่น มีแต่ดอกบลูเบอร์รี่นะคะ สีชมพูนะคะ นี่จ้า ดกมากขอบอกนี่จ้ะ Ning กะบ่ได้มนเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะนู่นจ้ะ ทายให้เบิ่งนะ สีชมพูนะ ใช่หมดเลย เบิ่งจ้ะพี่น้องดอกบลูเบอร์รี่นะคะป๊าด อันนี้เป็นต้นเตี้ยๆสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ ดกดกพี่น้องเบิ่งจ้ะ พุ่น ปลาบลูเบอร์รี่จ้ะนี่จ้ะ นี่ต้นเตี้ยๆออกดอกดก นี่จ้ะ แมงก็ เริ่มมากินดอกนะคะนี่ เริ่มมาผสม กิ่งหักแน่ๆนะคะปีนี้ขอบอกเลยว่า กิ่งหักแน่ๆจ้ะนี่บลูเบอร์รี่นะคะ อู้พุ่นจ้ะแมลงก็กิน ดอกไม้นะคะ เขาผสมเกสรนะคะนี่จ้า เบิ้งพี่น้องเบิ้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 ง สะออนดอกบลูเบอร์รี่ปีนี้เด้อ ขอบอก มีแต่ดอกนะคะนี่ กิ่งหักแน่ๆนะคะปีนี้ นี่ ดอกบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้องพี่ เต็มป่าจ้ะนี่ แถบนี่มันจะเป็นต้นเตี้ยๆเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ป่าบลูเบอร์รี่นะคะก็จะต้นเล็กๆนะคะนี่จ้ะ ต้นนี้หน่อยเขียวๆตามป่านั่นแหละจ้ะ แม่นเบิดจ้ะ พูน เบิ่งจ้ะพี่น้องต้นนี้ สะออน สะออนในความดกจ้ะพี่น้องโอ้ยโผดโพ คุณจ้ะ เป็นป่านะคะ นู่นจ้ะเป็นป่าเป็นผู้ขึ้นไปจ้ะคุณ ดกๆทั้งนั้นจ้าเบิ่งจ้ะเบิ่งเบิ่งจ้ะเบิ่งโอ้ยความดก โพดโพอีหลีพี่น้อง นี่จ้ะบลูเบอร์รี่ดกมากนี่เบื้องต้นนี่ โอ้โห สุดมากจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่งความดก ความดกของ ดอกบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ป่าฟินแลนด์นะคะ นี่จ้ะ เขาก็จะอยู่ใต้ใบนะคะนี่ นี่จ้ะ มันดกได้พี่น้องแต่ว่ามันหัง แน่บ่เคยเห็นเนาะ ต้นนี้จะดอกสีขาวๆจ้ะนี่ พุนจ้าพุนจ้า ทายให้มึง นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ เบิ่งใต้ต้นเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ นี่ ดกๆนะคะนี่ถือว่าดกมากนะคะ นี่ปีนี้ถือว่าดกมากนะคะนี่ ถือว่าดกมาก ดกมากกอไก่ล้านตัวเลยนะคะ นี่ นี่จ้ะ เขาจะอยู่ใต้ใบจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นแค่ดอกนะคะ นี่ ต้นนี้พี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแค่ดอกนะคะ นี่จ้ะ ถ้าเป็นลูกนะคะ เขาก็จะเป็นลูก สีน้ำเงินนะคะบลูเบอร์รี่ก็จะเป็นลูกสีน้ำเงินนะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแค่ดอกนะคะ ดอกยังขนาดนี้นะคะ ถ้าเป็นลูกนี่เขาบอกว่าโอ้โห เดี๋ยวนิ้งถ่ายให้ดูอีกนะคะ ช่วงหน้าเก็บผลไม้นะคะ เดี๋ยวนิ้งพาเข้าป่าจ้า นี่จ้ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง หลาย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  ดกดกนะคะ ดกดกนี่ ดอกบลูเบอร์รี่นะคะ ดกมาก นี่จ้ะตื่นเต้นมากเลยนะคะ นี่จ้า เงินในป่าฟินแลนด์เด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ เงินทั้งนั้นนะคะ พี่น้องเบิ่งจ้ะ โอ้ดอกบลูเบอร์รี่ ดอกบลูเบอร์รี่ดกมาก จ้ะ โอ้ ดกมากนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ ซูมให้ดูจ้า นี่ นี่นะคะ โอ้ ดกดกดก ดกมากมายนะคะ นี่ นี่ว้าต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้น้อยแต่ว่าดกคักพี่น้องเบิ่ง หุ่นจ้ะ ดกดกทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ ยังจ้ะพี่น้องดกมากนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นน้อยๆพี่น้องนี่ ต้นน้อยๆกุ้มน้อยๆนี่จ้ะพี่น้องแต่ว่าดกแห้ง ที่เขาจะอยู่อัน ขอบขอบทางนะจ๊ะพี่น้องนี่ เป็นทางรถ นี่จ้ะเป็นทางรถน้ำปลานะจ๊ะพี่น้องเบิ่ง ดกดกทุกต้นจ้ะพี่น้องนี่ต้นนี้น้อยเด้อจ้ะเด้อนี่ ต้นบ่ได้ใหญ่เลยเด้นี่ ต้นนี้น้อยติดดินจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ เบิ่งเนี่ยนี่จ้ะมันจะเป็น ทางนะคะ นี่แถบนี้ก็ได้หลายเตือแล้วเด้อนี่ เบิ่งจ้ะ ดกไม่ดกนะคะ เบิ่งต้นบลูเบอร์รี่ต้นน้อยๆเด้อเบิ่งจ้ะ ดกมาก นี่ ต้นเดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ดก นี่ โอ้ดกมากนะคะนี่จ้ะ โอ้ยผลจ้ะพี่น้อง เป็นสีชมพูเต็มป่าเลยนะคะนี่จ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องแถบนี้เพิ่นจะอยู่ในร่มนะคะดอกเพิ่นก็จะเป็นสีขาวๆนะคะเบิ่งจ้ะงามงาม เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดกเด้อนี่ขอบอกแต่ว่าดอกมันเป็นสีขาวจ้ะนี่ ขอบอกว่าดกมากนะคะนี่จ้ะ สวยนิ่งน้ำมากหาเบิง ป่าเบิงธรรมชาติไปจ้ะพี่น้อง สวยๆงามๆจ้า